ประชาสัมพันธ์ก็ถ่ายอยู่
สวัสดีค่ะ หนูขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ หนูชื่อชนิภาชูกินนะคะ เป็นมัคคุเทศก์อาสาจากวัดผาสุการามค่ะ ค่ะเอ่ออยากทราบว่าท่านมาจากที่ไหนคะ
อ่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยนะคะเอ่อเป็นอยู่ในเขตอำเภอวารินชำราบแล้วก็อำเภอสำโรงวันนี้เป็นวันที่เทียนเราจะสมบูรณ์แบบแล้วและพร้อมที่จะ นำส่งสายตาประชาชนเพื่อจะได้เข้าประกวด ต้นเทียนประเภทแกะพิมพ์เออประเภทแกะสลักขนาดใหญ่นะคะก็เลยมามาดูแล้วก็มาชื่นชมการทำงานของไม่ว่าจะเป็นช่างเทียนนะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนในพื้นที่ในเขตที่วัดผาสุการามได้ดูแลเราจะเห็นมีนางรำเห็นมีอาหารมาคือเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมากเขาเรียกว่าชุมชนคนทำเทียนนะคะจะประกอบไปด้วยจะประกอบไปด้วยชุมชนวัดผาสุกชุมชน ชุมชนต้นแต้ชุมชน สุขสำราญชุมชน วัดผา ชุมชนบูรณะห้าชุมชนนี้ถือว่าเข้มแข็งสี่ ถือว่าเข้มแข็งมาก แล้วก็ดีใจดีใจเป็นอย่างยิ่งที่เห็นมัคคุเทศก์น้อยๆจิตอาสาแล้วดีใจอีกอย่างหนึ่งคือช่างทำเทียนนะคะกับพี่ พี่พี่แนะนำตัวเองหน่อยค่ะช่างทำเทียน
ช่างอุดมเจนจบครับผม
นายช่างอุดมเจียนจบผู้ซึ่งทำให้เทียนในหลายๆจังหวัดหลายๆวัดได้รางวัลที่หนึ่งมาแล้วจากการประกวดในหลายๆปีเชื่อไหมคะว่า นายช่างอุดมเจมจบของเราเนี่ยมีการซื้อตัวแพงมากไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดโคราชนะคะที่เขาแห่เทียนเหมือนกันกับเราเนี่ยแต่ original คือจังหวัดอุบลราชธานีเพราะฉะนั้นนายช่างเลือกที่จะมาทำเทียนให้วัดผาสุการามของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นความภูมิใจนะคะหนึ่งในนี้นะคะตัวเปิ้ลเองก็เป็นคนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเดินทางมาเที่ยวประเพณีวัฒนธรรมที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะและเป็นที่ยอมรับของโลกประชาชนชาวต่างประเทศหลายๆประเทศ เดินทางมาเพื่อจะได้รับได้รับนะคะการชื่นชมในประเพณีวัฒนธรรมแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ งานเทียนเมืองธรรมอุบลราชธานีจังหวัดอุบลนะคะเป็นจังหวัดที่ มีวัดหลายที่สุดนะคะจังใดกะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะมาเบิงมาแง่งนะคะประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานีโดยเฉพาะวัดผาสุการามอำเภอวารินชำราบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับดีครับ
สวัสดีค่ะความพร้อมของต้นเทียนของเราเนี่ย จะมีความพร้อมยังไงบ้างหวังอะไรไว้บ้างครับ
ครับสำหรับต้นเทียนวัดผาสุการามซึ่งเรา ได้ดำเนินการก่อสร้างมา เป็นเวลา ประมาณ สองเดือนครึ่งแล้วนะครับ รวมถึง การเทเทียน ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าเพื่อหล่อเป็นต้นเทียน แล้วก็เมื่อที่ผ่านมาที่ยี่สิบแปดที่มาวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราก็ยกเทียนขึ้นต้นเทียน ปัจจุบันนะครับในส่วนของต้นเทียนน่าจะพร้อมประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็คิดว่าหน้าวันพรุ่งนี้ที่เราจะเคลื่อนเทียนไปรวมเทียนที่ทุ่งศรีเมืองน่าจะพร้อมได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของความพร้อมด้านอื่นนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของขบวนแห่เทียนที่จะไปรวมเทียน เราก็ใช้ ทรัพยากรจากในชุมชนคือไม่ว่าจะเป็นช่างฟ้อนไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะครับก็มีความพร้อมนะครับเดี๋ยวนี้ก็ซ้อมกันก็ได้ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเต็มร้อยในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับความคาดหวังนะครับ คือผมนำเรียนอย่างนี้ความคาดหวังในเรื่องเทียนพรรษาของอภยาเทียนเนี่ย สิ่งแรกความคาดหวังของเราคือความรักความสามัคคีของ เครือข่ายชุมชนของเรานะครับคือบ้านวัดโรงเรียน โรงเรียนต่างๆนะครับไม่ว่าจะไอ้รอบๆของวัดของเราไม่ว่าจะเป็นเทศบาลสุขสำราญหรือคำหารวิจิตตาหรือโรงเรียนต่างๆได้นำนักศึกษานักเรียนมาสืบสานประเพณีนะครับแล้วก็มามาดูเทียนเราทางชุมชนนะครับก็ได้ทำข้าวปลาอาหารมาช่วย ส่วนหนึ่งก็ช่วยช่างเทียนส่วนหนึ่งก็มาฟ้อนนี่คือทางชุมชนนะครับทางวัดก็ จัดหา แหล่งงบประมาณนะครับรวมถึงการบริหารจัดการทั้งหมดนะครับเพื่อให้เกิดเป็นต้นเทียนให้ได้นะครับซึ่งปีนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณทั้งจากอำเภอซึ่งเป็นเจ้าภาพใหญ่ประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาทแล้วก็ทางเทศบาลนะครับ ทาง เทศบาลได้ประมาณ สองแสน เทศบาลเมืองวารินชำราบนอกนั้นก็ธกสได้แสนห้าแล้วก็ ทางภาคเอกชนก็มีนะครับอย่างดูโฮมก็ให้มา หกหมื่น หรือ บริษัทกลางบริหารสินทรัพย์ก็ให้มา ห้าหมื่น แล้วนอกนั้นก็รายเล็กรายน้อยท่านสสก็ยังให้มาอีกหมื่นหนึ่งอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะสร้างเทียนฟ้อนของ ทางโรงเรียนลือคำหารวารินชำราบปีนี้จะเต็มนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนนะครับ เราจะมีขบวนเกียรติยศซึ่งทราบว่า ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านสสอุบลราชธานีเขตสี่ท่านกิตธัญญาวาจาดีนอกนั้นก็ท่านนายอำเภอท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ วี ไอ พี หลายคนก็จะไปร่วมกับวัดผาสุการามด้วยนะครับนั่นคือ อ่าสิ่งที่เราได้รับอันดับแรกก็คือในเรื่องความรักความเข้มแข็งแต่เราก็คาดหวังนะครับไม่ใช่ไม่คาดหวังเพียงแต่ว่าช่วงนั้นก็คงเป็นเรื่องของการการตัดไอ้เรื่องของคณะกรรมการตัดสินที่จะตัดสินตามเกณฑ์คะแนนก็คงไปไปตามหลักเกณฑ์เราก็พยายามเต็มที่ของเราแล้วครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
หลังจากที่มอบแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านสส ฟ้อนน้ำกัน โอเคอ้าวมอบแล้วเชิญท่านพี่น้องบ้านเมืองครับ เอานี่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 เอาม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 า
เอาเอานั่งรับเข้ามาเข้ามา
มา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 
นั่งรับ ทีมนั่งรับ ผม ผม
ไขต่อความล้ำฉันสินำมาจาสู่ฟังวันนี้ มีหลายลำวัฒนธรรมเลือซา เลือซาสืบกันมาแต่เขาคนเฒ่าแต่หลัง ให้อยู่ยังก็มีแต่ความสุขทุกบ่มีมาผ่านปาฏิบ้านเมืองฟ้า ปูปลากุ้งหอยหน้าเรียกมัง เรียกมังวันนั้นมาจากจนคงได้เห็นหน้า ลมพัดหน้าตะเวนอ่อนสีแสดยามเมื่อแลงอ่อนเสียงมูสังวนาโห ของกินนี่มีมาหลายหลากธรรมชาติแต่งไว้ให้เฮาได้อยู่กิน บ่ได้สิ้นทุกอย่างพอมีประเพณีดั้งเดิม มาเติมเสริมสร้าง
มาเออไปนั่น
สวัสดีค่ะ หมอลำมดีราศรีโสภาค่ะมื้อนี้ได้มีโอกาสมารวมบุญ ต้นเทียนของวัดผาสุการามค่ะ มาหลายปีละค่ะ ปีนี้ก็มีโอกาสได้มากับเพื่อนๆทีมงานหมอหลองหมอลำว่าจะเป็นหมอลำอ่ามายุรีชัยภาคละกาพรณภาหงสา มื้อนี้ก็มารวมทำบุญ พี่น้องเดินผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมรวมทำบุญนำกันเด้อจ้าเด้อวัดผาสุการามอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะมื้อนี้บรรยากาศต้นเทียน สวยงามมากค่ะ สำหรับต้นเทียนของอำเภอวารินค่ะมื้อนี้พี่น้องที่ยังบ่ทันได้เดินทางมากกะอาเรียนเชิญเด้อจ้าเด้อมารวมทำบุญกับวัดผาสุการามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Evening, uh, good afternoon, sir.
Good afternoon.
Where where did you come from, sir?
I come from Europe, from Hungary.
Europe,
It's a small country in Europe.
Hungary. Okay. And do you like this? That
Yes, I like I like it very much.
this is your first time or your?
It's the first time for me. It's amazing to see the lot of work here and the skills that they do, this, this art.
Oh, okay. Okay. Uh, okay, sir.
I like it.
And and how do you feel that you see this? Yeah, it's good, right?
I I feel uh, similar, would like to support, would like to help. I, I feel comfortable here, and uh, I see a lot of efforts, the works uh, from the people here. So I, I like it very much.
Uh, okay. Th- thank you very much for giving interview.
Thank you too. Thank you. <laughs>